สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวันที่สองเดือน วันที่สองเดือนสี่จ้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเราจะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สองวันพุธมื้อนี้จะมาเบิ่งผล ย้อนหลังกันก่อนจะพ้นแนวทางของที่สามสิบเอ็ดเดือนสามที่ผ่านมาจ้า สำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้า สำหรับเลขเด่นจะให้ไปที่เด่นสี่กับเก้าวิ่งลูดจากกันเด่นแปดสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักจ้า ผล หกตัวคือห้าห้าหกหกสี่เจ็ดจ้า สำหรับรางหกตัวกับรางสูตรสี่ตัวของเฮามาสเล็กเบิดเลยเนาะโอ้โห สำหรับรางสองสองตัวรางทั้งสองแบบนี้คือมาเลขเบิ้ลอย่างเดียวเลยเนาะรางหกตัวคือมาหาหาสำหรับรางชุดสี่ตัวของเฮาคือมาเบิ้ลหกหก สามตัวบนหกสี่เจ็ดสองตัวบนคือสี่เจ็ดอ่าสำหรับสี่เจ็ดแนวทางของเฮาปังตัวละพี่น้องมาตรงๆเลยตัวเน้นเต็มๆจ้า อ่าสี่เจ็ดตรงๆเน้นๆบ่ต้องกลับจ้าเด่นสี่วิรุธสี่มาจ้าอืม ปัง สำหรับสูตรสามตัวของเฮาผ่านไปเนาะสูตรสามตัวของเฮามี สี่แปดเจ็ดเนาะถือว่าค่อนข้างเสียดเสียดอยู่นิดหนึ่งเนาะจ้าอ่าสี่มีเจ็ดมีหกกับแปดก็ถือว่าแตกต่างกันแค่แต้มเดียวเนาะอ่าแต้มสองแต้มเองเนาะจ้า อ่าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาตรงๆจ้าบนสี่เจ็ดจ้าเน้นๆเลยยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามราคาเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาเนาะหาหวยลาวพัฒนาแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะจ้าสูตร เดิมสูตรหลักเด่นวิ่งรูดสองตัวมาเบิ่งสูตรเม็ดเดียวกันก่อนจะลงสองสูตร อ่าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจ้าเด่นตัวเดียววิ่งตัวเดียวฟันไปตัวเดียวถือเสยเลยอ่ะถือว่าปังได้แบบต่อเนื่องเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันที่สามสิบเอ็ด เข้าตัวกลับเจ็ดสี่แต่ว่าอันนี้คือยังบ่ทันได้สรุปผลเด้อจ้ะรออีกสักครู่เดียวอ่าเดี๋ยวลงให้เนาะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่ถือว่าปังต่อเนื่องอยู่เนาะช่วงนี้อ่าสำหรับ วันที่สองเดือนสี่มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันพุธจ้า แนวทางมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามมันจะขึ้นอยู่กับ ความมักความชอบเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็ มีหลุดเนาะจ้ะ สำหรับเลขเด่นจ้า สูตรเดิมสูตรหลัก หวยลาววันนี้เลขเด่น เด่น สอง เด่นสองสามวิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูดก็เฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะหาส่วนสูตรเม็ดเดียวแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดตัวใดฟันไปตัวใดนี่ก็รอรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะ จับคู่เด่นสองรูดสองมี สองเจ็ดคู่สุดท้ายจ้ะ กันเด่นศูนย์จะมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกชุดกันนี่คือ สาม สามคู่เนาะ สูตรสามตัวบนจ้า สองสามหนึ่ง สามหกศูนย์ หนึ่งสามแปดศูนย์สองสี่คู่สุดท้ายจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาของเฮาจ้า แอดจอยให้ตัวใดเน้นตัวใดแน่เนาะคือกันหรือบ่ตรงใจกันหรือบ่กะ เบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้ะสามตัวบนเน้น หนึ่งสามแปดกับ ศูนย์สองสี่กันจ้ะเน้นศูนย์หก สามเก้า สามหก สองสี่ สองห้าจ้ะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี้เลยเนาะมักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆละกันจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า